สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นบ่นี่แม่นหยังอันนี้ อ่ะ ตาวิถีไทยนี่เอาแต่ปลาแดกถ้วยเก่านี่มาจ้ำเนาะเนี่ย <laughs> ปลาแดกอย่าไปทิ่มนะ ถ้าไปทิ่มปลาแดกนี่โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ <laughs> ปลาแดกปลาร้านี่คือสิ่งที่มีความอันนั้นเนาะอันนี้นี่ ไฮไลท์ของงานคือตัวนี้นี่ไฮไลท์ นี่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 ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะ นี่พวกออเดิร์ฟต่างๆ นี่คือออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟคือตัวนี้นี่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 ปลาแดกถ้วยเก่าปลาร้าปลาเจ้า ผักดองของหมีโบราณเพิ่นว่านะ
ไหนอะหนูฝากซื้อ
นี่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  เอาใส่ถุงนี่เนี่ยอะ ปลาร้าปลาเจ้าผักดองของมีนี่ภาษาบ้านเฮาเขาเรียกว่า ของดีอีสานปลาแดกนะอัน ของดีอีสานเพราะว่า อีสานบ้านเฮานี่ เวลากินข้าวนี่ต้องมีปลาแดกเป็นเครื่องเคียงนะถ้าบ่มีปลาแดกเป็นเครื่องเคียงนี่มันบ่แซ่บ <laughs> อันนี้ ไข่ปลานะไข่ปลา อันนี้ไข่ปลา ไข่ปลานี่ก็ เวลาที่ไอ เขาเอาอันออกมาจากโตมันนี่เขาก็สิคั่วก่อนเนาะคั่วไข่ปลา แซ่บคือเก่ามันนี่ อากาศหนาวๆเนาะมื้อนี้เนาะ หลายคนบอกว่าป้า เขาอุเจเธอเข้าบรรยากาศคริสต์มาสเพิ่นว่า <laughs> คริสต์มาส อากาศหนาวเย็น เออเอ้ยโห เย็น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 อากาศโอ้โห เย็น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  นี่นี่นี่เอา ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟมื้อนี้ มีไข่ปลานะ มีไข่ปลาข้าวฮ้อนๆนี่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  เอ้ยแบบนี้ต้องพิงไฟเนาะท่านผู้ชม กินข้าวไปพร้อมพิงไฟไปพร้อมนะ เอ้ย เอ้ย มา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  คำแรกคือปลาแดกได้จำนะ <laughs> บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ปลาแดกนี่ ทางอื่นเขาก็กินคือกันนะแต่เขาว่าเป็นปลาร้าคนว่า เขาบอกห้องปลาแดก <laughs> แล้วทาง อีสานเขาเรียกปลาแดก เข้าขั้นเข้าขั้น คั่วไข่ปลานะคั่วไข่ปลา
เข้ามาแล้ว ไม่ได้ เมื่อวานนี้
ยิ่งยำ หนาวๆแบบนี้เนาะมันต้องดังไฟ
เอามาเมื่อคืนนี้
ต้อง
เอามาวางไว้บนหม้อนี่ไง
ดังไฟแล้วก็จี้โคจี้
ตู้เย็นแม่เอามาวางไว้บนหม้อ แกงจืดนี่ไงแกงจืดผักกาดดองไง ผักก็ยังไม่ได้ผัดเลย
จี้โคจี้ทาไข่
แกงจืดผักกาดดองนะ
หนาวแบบ
ผัดกะหล่ำก็ยังไม่ได้ผัด
พิงไพ่ไปพร้อมนะ พิงไพ่ไปพร้อม
ยิ่งหนาว
จี้เขาจี้ทาไข่ แซ่บ พ่อแม่ลูกนั่ง จุ่ม นะ ปิ้งไข่ ปิ้งข้าวจี้ทาไข่บ่แม่นปิ้งไข่
30 กว่าบาทมั้งเมื่อกี้เห็นป้ายติด
เอาแค่นี้เลยเนาะ อาหารกัน เครื่องเคียง
ก็30 กว่าบาท
ทอดมันหมูยอปลา
นี่ก็37ป้ายก็ขึ้น
ไก่
เนี่ย37นี่แม่เติม
แล้วก็อันนี้ คั่วไข่ปลานะโอ้ได้การได้คั่วไข่ปลาเนี่ย คืออยู่ คั่วไข่ปลา อืม อืม